19 กุมภาพันธ์ 2568 กองเรือยุทธการจัดพิธีต้อนรับพลเรือเอกจิรพล ว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมกองเรือยุทธการ โดยมีพลเรือเอกณัฐพล เดี่ยววานิช ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการให้การรับรอง ณ เรือหลวงจักรีนฤเบศร ท่าเทียบเรือจุดเสม็ด อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ผู้บัญชาการทหารเรือขึ้นแท่นรับการยิงสลุตคำนับจำนวน 19 นัด โดยกองเรือยุทธการจัดเรือหลวงปิ่นเกล้าเป็นเรือยิงสลุต อีกทั้งยังมีการจัดแถวแปลอักษรเป็นตัวเลข 58 ซึ่งหมายถึงผู้บัญชาการทหารเรือท่านที่ 58
ในช่วงที่ผ่านมากองเรือยุทธการ ได้แสดงให้เห็นว่า ได้มีการเตรียมกำลัง และปฏิบัติหน้าที่ ได้อย่างดีเยี่ยม ผมขอชื่นชม และขอขอบคุณอย่างจริงใจ ขอให้กำลังพลทุกนาย ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความกล้าหาญ และเสียสละ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของกองทัพเรือและประเทศชาติ เป็นสำคัญ
พลเรือเอกณัฐพล เดี่ยววานิช ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ มอบลองลูกปืนสลุดนัดแรกให้กับผู้บัญชาการทหารเรือ ซึ่งมีความหมายเชิงสัญลักษณ์แสดงถึงความพร้อมรบของหน่วย ว่ามีขีดความสามารถและความพร้อมที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ทันที รวมทั้งแสดงถึงความภักดี ความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา เปรียบเสมือนการส่งมอบพลังและอำนาจในการตัดสินใจและการนำหน่วยให้บรรลุภารกิจ
ปีนี้กองเรือยุทธการสถาปนาหน่วยครบรอบ 101 ปี โดยที่ผ่านมา กองเรือยุทธการได้ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายตามที่กองทัพเรือได้กรุณาสั่งการมาอย่างต่อเนื่อง
แต่อยากเน้นย้ำนะเรือหรือว่าอุปกรณ์ข้างในมือของกรมีมูลค่าทุกชิ้นนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยยุทโธปกรณ์คลังสรรพวุธคลังน้ำมันนะเรือคือคลังน้ำมันอันหนึ่งนะอยากได้น้ำมันเนี่ยคุณต้องดูแลน้ำมันได้ด้วยนะ ไม่เอาไปแล้วดูแลไม่ได้นะดูแลให้ดีอาวุธอยู่ในเรือลูกปืนอยู่ในเรือเท่าไหร่ ดูแลให้ดีนะครับ แล้วก็ฝึกคนให้ดี นะฝากไว้ครับ
กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ